ปีแล้วครับ รู้จักกันกี่ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีนะครับเจอปั๊บประทับใจทันทีคนนี้ใช่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับโอ้โหปุ๊บติดปั๊บเลยมีความประทับใจเจ้าสาวตรงไหนมากที่สุดห้ามบอกอวัยวะนะ
ก็ขยันขยันดีครับ
ขยัน
ทำงานทำการดีครับ
ขยันงานต่างๆดีนะครับเจ้าบ่าวสุขว่าจะไม่ค่อยพูดนะแต่ทำจริงนะครับเจ้าสาวมั้งครับ น้องเมย์วันนี้ ไม่เจอกัน20 ปีโอ้โหโตเป็นสาวสวยเจอตอนนั้นอยู่อนุบาลนะครับตอนนี้เจอจำกันไม่ได้นะครับ เจอเจ้าบ่าวครั้งแรกก็รู้สึกไง
ก็ดีค่ะ
อ๋อก็ดีดีขึ้นเรื่อยๆนะก็ดีขึ้นจนถึงวันนี้ครับ
ค่ะใช่
เหมือนกันครับมีความประทับใจเจ้าบ่าวตรงไหนบ้างครับ
ที่เขาเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ
ครับ
ขยันทำงานทำการ เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้
อ๋อ
ค่ะสำคัญที่สุด
อ๋อนี่เน้นเลยนะเน้นเลยเหมือนคุณพ่อเรานะขยันทำบ้างเอง
ใช่เน้นค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไม่กระชูนะครับขอบคุณครับ นะครับหลายท่านนะครับในที่นี้นะครับช่างภาพมาทางหน้านะช่างภาพมาด้านหน้านะครับ ครับ อยากจะให้เจ้าบ่าวแสดงความรักต่อเจ้าสาวโดยการหอมแก้มเจ้าสาว ไปถ่ายรูปแบบที่ระลึกได้ไหม ก็ได้ครับเต็มใจครับ ต้องเดี๋ยวช้าๆนะกดชัตเตอร์ชัดๆนะคิดๆเลยเอานะครับ นะ หนึ่งยังไม่นับโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่นับเลย จัดให้ดีนะหนึ่ง สอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังเนี่ยพร้อมยังพร้อมมาแล้วใจเย็นๆพร้อมมาแล้วนะพร้อมใจเย็นๆเดี๋ยวภาพได้สวยนะเจ้าสาวเอียงแก้มรอแล้วนะทรมานไหม ของที่มีค่าจะได้มามันต้องทรมานนะ หนึ่งสองสามภาพนี้ต้องขยาย พร้อมหรือยังโอ้โหอิจฉาทั้งโต๊ะเลยนะ เรียบร้อย เจ้าสาวกลัวขาดทุน ขอหอมคืนบ้าง น้ำเจ้าภาพโอ้โหขอบคุณผู้สื่อข่าวช่างมวลชนนะครับ ทางโน้นทางโน้นข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีหนึ่งสอง สามโอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจครับ อ๋อไม่ได้เสียงจุ๊บเลย เขาก็ซิบนะรักนะเด็กโง่ ครับก็จะไม่รบกวนนะครับเวลาของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเดี๋ยวต้องไปทักทายและขอบคุณนะครับ ยังนะเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมเดี๋ยวต้องขอบคุณนะครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับอันนี้ พูดไม่ค่อยเก่ง ยกให้เจ้าสาวพูดเจ้าสาวต่อไปพูดแน่นอนอยู่แล้วนะครับเอาใครพูดก่อนดีครับขอบคุณใครก่อนครับ ให้ใครพูดก่อนครับ
ก็ขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห นะเจ้าสาวก็โยนขี้มาเต็มๆ <laughs> เจ้าบ่าวดูแล้วไม่ใช่คนช่างพูดนะครับแต่ทำงานขยันจริงจังนะครับเจ้าสาวนะครับ
ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รวมถึง คนที่สำคัญที่สุดในวันนี้ทั้งหมด 4 ท่าน ก็คือพ่อแม่ของพี่เอก แล้วก็พ่อแม่ของเมย์นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวคิดว่าจะยาว อ๋อหลานคุณหญิงวิริยาไอ้นั่นน่ะชาวอะไรนะ วิริยา
ถึงจะอยู่สุดล่าฟ้า แม้จะสิ้นสิทธิ์และเสรี แต่วันนั้น ใจฉันคงที่ ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย ถึงโลกแตกแหลกเป็นผง รักกันฟรีไม่มีรู้ใคร ชีพทุกคน ความรักยังมีค่า เคียงคู่เธอไม่เคยฝากวิญญาณไว้เตือน ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้คืน
อ๋อเหรอ
ต้องมีซองถึงจะได้
อยู่ในวงแขนคน อบอุ่นในหัวใจ
คือว่า ซองที่ของโน้นน่ะ
เพียงได้เดินเคียงข้างคน ดังปีพรมละมุน ทอดป่าดวงใจเราไม่ยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ ทอดผ้าดวงใจเราไม่ยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่เคยมีใครก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ คู่กัน เพียงแค่ใจเรารักกัน บดบังความสำคัญอื่นใด เพียงแค่ใจเราสองใจ เข้าใจในรักจริง แต่เรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ไปใต้แสง
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ใจ หลั่งไหล ผมขอฝากงานยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้ เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจอย่างผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง
ให้กำลังใจคนอยู่ข้างหลัง เนี่ยมีแต่โต๊ะ
ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟน เพลง